วันหนึ่ง ผมและเพื่อนก็ไปเรียนตลาด แต่จู่ๆเพื่อนผมก็หาย แล้วก็หายตัวไปกัน ผมประหลาดใจผมก็เลย มองหาจนไปพบว่าเพื่อนผมไปซื้อโทรศัพท์ ยี่ห้อแมงโก้ เฮ้ยนี่ซื้อโทรศัพท์รุ่นอะไรมาเนี่ย อ๋อยี่ห้อแมงโก้อะ เขาดังนะ แล้วเออยู่ไหน อ๋อไม่รู้สิ
อร่อยจริง ๆเลย ซีเคเอ็กซ์แถวนี้
น่าจะอยู่แถวนี้ละมั้ง เดี๋ยวโทรศัพท์อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นมันโทรศัพท์รุ่นแมงโก้ของฉัน อยู่ไหนอยู่ไหนทำไมมันมืดไปหมดเนี่ย อี กลัวนะ ทำไมมันมืดไปหมดล่ะเนี่ย พ่อคุมพ่อคุม ไป มันอยู่ไหนเนี่ย มืดไปหมดเลย
ตายซะ
อะไรเนี่ยเส้นอะไรเนี่ยนี่แน่โคตรง่ายเลย ดาวที่ป่าได้ไหมแต่ข้างความเป็นจริงตายซะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเคแค่จัดการมันไปแล้วอะโอเคไหนแมงโก้จะนะ อ่ะ
เลือดของแกกลายเป็นไข่ไปแล้ว โทษทีนะ แต่ว่าฉันไม่อยากเล่นกับพวกแก หายไปซะ
นี่แก มึงอาทำเพื่อนฉัน ยอ
โอ้ย เลือดอะไร ว้า ใจเรา โอ้
นี่เดี๋ยวพลังกลืนกิน
จะพาเกินไปแล้วนะ ถอยซะ
ว้าวอีเอา
ซะ ไก่ก่อนนกไว้สิคน
ฉันคือเอล จอ
อะไรก็อะไร ว้า หายไปซะ
เดี๋ยวนะว่า
ง่ายจังเลยดู โกรธจริงๆ
อีจ๋อ เมื่อกี้ใครก็ช่างแตกแกย่า
อะไรดีหัวขี้กูจักว่า ไอ้ขี้กู
เฮ้ย ไอ้ซะแก
จะไม่จบหรอกฉันจะต้องชนะ
แกทำเพื่อฉัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าทำร้ายฉัน อย่า หยุดเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ชื่อ เอ๊ะ สวัสดี อ๋อ เมื่อกี้นายโดนคำสาปไป อ๋อ ขอโทษนะ แล้วจะว่าไปแมงโก้ฉันอยู่ไหน แล้วเอล่ะ เออ ฉันก็ไม่รู้นะ เอานั่นไงมาแล้ว เอาเอ แมงโก้โทรศัพท์รุ่นแมงโก้ฉันนายเห็นไหม
อืม แมงโก้ ฉันเห็นแถวนี้นะแล้วฉันก็จับมันกินไปแล้วอะ
อะ